ลุงผล เดินถือตะข้องคู่ใจไปบนคันนาเล็กๆโดยอาศัยแสงสว่างจากไฟแบตเตอรี่ ที่คาดติดอยู่บนหน้าผาก ส่องนำทางเพื่อไปเก็บกู้เบ็ด ที่เสียบเหยื่อล่อปลาไว้ที่ปลายนาเมื่อตอนเย็นใกล้ค่ำ แกเดินก้มหน้าก้มตามองทาง ที่หนาแน่นไปด้วยต้นหญ้า และวัชพืชสูงๆต่ำๆอย่างระแวดระวัง ด้วยกลัวงูเงี้ยวเขี้ยวขอ ที่แอบหลบซ่อน หรือเลื้อยผ่าน หวังมองหาล่าเหยื่อ ตกใจพุ่งเข้าฉกกัด หากแกเผลอไปเหยียบ หรือขยับเข้าใกล้โดยบังเอิญ แต่แล้ว ลุงผลก็รู้สึกโกรธเคืองขัดใจขึ้นมาในทันที เมื่อเงยหน้าเห็นแสงสีส้มอมแดง สว่างวูบวาบติดติดดับดับ เหมือนไฟฉายที่ถ่านให้พลังงานใกล้หมดแรง อยู่ในตำแหน่งแนวคันนา ที่แกปักเบ็ดเป็นทิวแถว เรียงรายไว้ เพราะคิดว่ามีมือดีแอบเข้ามาลักขโมยปลา ที่อาจติดเบ็ดอยู่มากมายหลายตัว หวังชุบมือเปิบโดยไม่ต้องลงแรงลงทุนแน่ๆลุงผลไม่รอช้า ปิดสวิตช์แบตเตอรี่บนหัว พร้อมกับจรดปลายเท้าย่องเข้าหาไอ้หัวขโมย หวังจับให้ได้คาหนังคาเขาทันที แต่ทว่า ความคิดของแกก็ต้องมีอันล้มเหลวโดยสิ้นเชิง เมื่อสองเท้า ก้าวเข้าใกล้ แล้วเปิดไฟสว่างจ้า ส่องเข้าหน้าบุคคลปริศนา ที่มันรู้ตัว หันขวับจ้องประสานสวนทางแสง ด้วยดวงตาแดงกล่ำดุร้าย ไอ้จอมขโมย สะแยะแยกเขี้ยวจนมองเห็นซี่ฟันแหลมเล็กยืดยาว หน้าหวาดเสียว รอบๆริมฝีปากแห้งเหี่ยวยับย่น เปรอะเปื้อนเลอะเทอะไปด้วยเกล็ดปลา และคราบเลือดสดๆไหลย้อยแดงฉาน จากระยะที่ห่างไม่ถึง5 ก้าวเดิน ลุงผลมั่นใจ 100% ว่าไอ้ตัวที่อยู่ตรงหน้า มันไม่ใช่คนแน่นอน ชายสูงวัยได้แต่ยืนตะลึงงันอ้าปากค้าง ขาสั่นระริก มองไอ้ผีหิวโหย ที่แกรู้จักจำได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าหน้าตาของมันจะบิดเบี้ยวผิดรูปไปบ้างก็เถอะ และยังไม่ทันที่ลุงผลจะได้ตั้งสติดึงขาวิ่งหนีไอ้ผีโพงร่างผอมเกร็ง ผิวหนังแห้งดำก็กระโจนทะยาน ยกแขนตวัดกรงเล็บอันแข็งแกร่งเข้าใส่ชายสูงวัยอย่างรวดเร็วเต็มแรงซะก่อน ซึ่งมันส่งผลให้เกิดเป็นบาดแผลเปิดกว้าง ขนาดใหญ่ ยาวตั้งแต่ทรวงอก ลากต่ำจนถึงหน้าท้อง ลำไส้พวงโต ไหลล่วงเรี่ยราด เลือดสาดกระเซ็นกระจัดกระจายพุ่งใส่หน้าตาเนื้อตัวไอ้ผีโพงอำมหิต จนแดงฉาน ซึ่งนั่น มันเหมือนเป็นการยั่วยุความกระหายน้ำลายสอ ผีโพงจอมโหด แลบลิ้นยาวยืด ไล่เลียเลือดสดๆที่เลอะเทอะเปื้อนตามเนื้อตัว พร้อมกับก้าวเดินเข้าหาลุงผล ที่ทรุดหวบลงไปนอนกองกับพื้น หมดหนทางสู้และหลบหนี ไม่มีแม้แต่พลังจะอ้าปากเรียกชื่อไอ้ผีโพง และในเฮือกสุดท้ายของลมหายใจ ลุงผลทำได้แค่เบิกตาโพลง จ้องมองไอ้ผีโหด ก้มลงดึงกระชากลำไส้ยัดใส่ปาก แล้วกัดเคี้ยวอย่างมูมมาม ในความรู้สึกที่ค่อยๆเลือนลางจางหาย จนดวงจิตหลุดลอยออกจากร่างไปในที่สุด และในตอนสายของวันรุ่งขึ้น ผู้คนนับสิบ ต่างทยอยเข้ามามุงดู เมื่อข่าวแพร่สะพัดออกไป จนรู้กันทั่วทั้งหมู่บ้านที่ไม่ได้กว้างใหญ่มากนัก ใครมันมากรีดท้องแหวกอกแกวะ มิหนำซ้ำเครื่องในตับไตไส้ม้าม ยังถูกดึงถึงจนขาดวิ่นหลุดลุ่ยเละเทะอีก ผู้ใหญ่สงที่วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาสมทบ หลังจากที่ไอ้โหน่งวิ่งไปส่งข่าว เอ่ยขึ้นด้วยความสงสัย เพราะจากสภาพเนื้อหนังตรงปากแผล มันรุ่งริ่งฉีกขาดแหว่งวิ่นไม่น่าจะใช่การเข่นฆ่าด้วยของมีคมแน่ๆ นี่มันรอยเล็บนี่หว่า สัปเหร่อชมพึมพำเบาๆเหมือนอยากให้ได้ยินแค่ผู้ใหญ่เท่านั้น เฮ้ รอยเล็บ ผู้ใหญ่เอ่ยทวนคำเพราะมันไม่น่าเป็นไปได้ ผู้ใหญ่ก็ดูสิ ถ้าถูกคมมีดคมขวาน ปากแผลต้องเรียบเนียนไหมล่ะ ข้าก็คิดว่าไม่ใช่แผลที่โดนมีดโดนดาบหรอก แต่ว่าเล็บใคร เล็บอะไร มันจะแข็งแกร่งแรงเยอะ จนสามารถเจาะกระชากได้รุนแรงปานนี้ จะว่าเป็นเสือหรือสัตว์ป่าหิวโหยก็ไม่น่าจะใช่ เพราะถ้าเป็นพวกสัตว์ร้ายจริงๆ ร่างลุงผลคงโดนกัดกระชาก จนเนื้อหนังขาดแหลกไม่เหลือชิ้นดีไปแล้ว แต่นี่มันหายเฉพาะแค่เครื่องในเท่านั้น ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ตรงนี้มีปลาช่อนถูกกัดแทะทิ้งซากไว้ด้วย ผู้ใหญ่หยุดชะงักการคาดเดาทันที เมื่อไอ้โหน่งตะโกนบอก หลังจากที่มันเดินเตร็ดเตร่สำรวจรอบๆบริเวณ ตามประสาคนสนใจใคร่อยากรู้ นี่น่าจะเป็นผีโพรงแล้วละ สัปเหร่อชมเอ่ยขึ้น ด้วยน้ำเสียงค่อนข้างมั่นใจ ผีโพง มันดุร้ายขนาดฆ่าคนตายได้เลยเหรอ ที่โบราณโบราณเล่าขานกันมา มันชอบแค่ของสดของคาว เลยจับกบจับเขียดและปูปลากินเท่านั้นนี่ ใช่ ถ้าไม่จวนตัว มีใครเห็นหน้าและจำมันได้ ไอ้ผีโพงมันก็ไม่ทำหรอก แต่ก็ไม่แน่ มันอาจจะเป็นผีที่ดุร้าย เพราะทำผิดกฎซ้ำซ้อน กัดกินเลือดเนื้อมนุษย์มาก่อนก็เป็นได้ แล้วใครกันล่ะที่เป็นผีโพง หมู่บ้านเราไม่มีใครเรียนมนต์ดำคุณไสยนี่นา ผู้ใหญ่สงพูดจบ ก็หันขวับจ้องมองหน้าสัปเหร่อสูงวัย ผิวดำกลำแดด ด้วยดวงตาประหวั่นพรั่นพรึง พร้อมกับขยับถอยห่าง เหมือนนึกขึ้นมาได้ว่า ทั้งหมู่บ้านมีสัปเหร่อชมคนเดียว ที่ร่ำเรียนคาถาอาคมจนเก่งกล้า ซึ่งสัปเหร่อก็ดูอาการหวาดกลัวของผู้ใหญ่ออก แกจึงเฉยไฉหันไปร้องขอให้ชาวบ้านหนุ่มๆ ช่วยกันนำร่างของลุงผลไปไว้วัด พร้อมกับเอ่ยตักเตือนลอยๆ ให้ทุกคนระมัดระวัง อย่าลงบ้านลงเรือน หรือออกหาปลาปักเบ็ดในระยะนี้ รอแกสะสางเพศภัย จับตัวการให้อยู่มาซะก่อน ซึ่งชาวบ้านต่างก็พยักหน้ารับคำและทำตามโดยไม่มีข้อโต้แย้ง แต่ผู้ใหญ่สงที่รู้สึกไม่ไว้ใจ ระแวงสงสัยสัปเหร่อชม รีบแยกตัวมุ่งหน้าไปวัดก่อนใคร หวังเข้าพบหลวงพ่อเปล่ง อาจารย์วัดวัยชรา เพื่อปรึกษาหารือ ขอคำแนะนำ จะเป็นไปได้ยังไง ไอ้ชมมันอยู่นี่มาตั้งนมตั้งนาน ไม่เคยมีใครถูกกระชากลากไส้ล้มตายมาก่อนเลยนี่นะ หลวงพ่อเปล่งตอบด้วยเสียงแหบแห้งสั่นเครือ หลังจากฟังคำบอกเล่าของผู้ใหญ่สงจบ พร้อมกับยกแก้วน้ำชาเล็กๆ ที่ยังมองเห็นควันบางเบาลอยอ้อยอิง กระดกจิบอยู่หลายที ถ้าไม่ใช่สัปเหร่อแล้วหลวงพ่อคิดว่าเป็นใครล่ะ อาตมาก็ไม่อาจคาดเดาหรอก เพราะถ้าผิดคนขึ้นมา มันก็เป็นบาป เอาเป็นว่าระยะนี้ผู้ใหญ่ก็คอยสังเกตสังกาดูไปก่อน แล้วถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากล ก็มาปรึกษาพูดคุยกันได้ ส่วนอาตมาก็จะคอยสอดส่องพฤติกรรมสัปเหร่อเอง ถ้าหากผู้ใหญ่สงสัยน่ะ เพราะตอนเย็นๆค่ำๆไอ้ชมมันจะแวะมาดูแลความเรียบร้อยที่วัดทุกวัน หลวงพ่อตอบด้วยท่าทางจริงจังใส่ใจ ซึ่งผู้ใหญ่สงเองก็ได้แต่เก็บความคลางแคลงใจกลับบ้านด้วยไม่มีข้อโต้แย้ง เพราะทุกอย่างที่เขาคิดอาจเป็นเพียงความระแวงเท่านั้น ความสงบเงียบผ่านไปได้แค่3 วัน เรื่องเลวร้ายโกลาหลก็บังเกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อชาวบ้านต่างตะโกนบอกกันปากต่อปาก ในตอนสายแสงแดดส่องจ้า ว่าป้านวลเมียผู้ใหญ่สงถูกฆาตกรรม นอนตายตาเบิกค้าง อยู่บนเก้าอี้โยก ตรงระเบียงบ้านยกสูง ในสภาพน่าสยดสยอง ท้องไส้ถูกฉีกแหวกเป็นแผลเปิดกว้าง เครื่องในตับไตหัวใจม้าม หายเกลี้ยง จากสภาพร่างนางนวลน่าจะเพิ่งเสียชีวิตตอนรุ่งสางนี่เอง เพราะเลือดที่ไหลนองกองอยู่ที่พื้นยังไม่แห้งสนิท ผู้ใหญ่ไม่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบ้างเลยเหรอ สัปเหร่อประจำหมู่บ้านเอ่ยถามหลังจากเดินแหวกไทยมุงเข้ามาดูเป็นคนสุดท้าย ไม่ได้ยินอะไรเลยข้าเพิ่งกลับเข้ามานอนในตอนค่อนรุ่งเลยหลับเป็นตาย แต่ก่อนเอนหลังลงนอนข้ายังเห็นนางนวลหลับปุ๋ยอยู่เลย จากที่ข้าคาดเดา นางอาจจะลุกมาปล่อยหนักปล่อยเบา แล้วไม่อยากเข้าห้อง เลยพักนั่งเอกเขนก ตรงเก้าอี้โยกรอฟ้าเปิดแน่ๆ ผู้ใหญ่สงตอบ ขณะมองร่างเมียคู่ทุกข์คู่ยากไม่วางตา มันกล้าขึ้นมาทำร้ายคนถึงบนเรือนชานได้นี่ แสดงว่าร้ายกาจเอาการ งั้นที่พวกเราพยายามระวังตัว ไม่ลงบ้านตอนมืดค่ำตามคำแนะนำของสัปเหร่อ ก็ไม่มีประโยชน์แล้วสิ ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนกหวาดกลัว ข้าเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน เอาละผู้ใหญ่ เลิกแอบไปซุ่มดูข้าตอนดึกๆดื่นๆได้แล้ว หันมาหาวิธีไล่ล่ามันจะดีกว่า สัปเหร่อพูดเสียงเรียบ ฮะ สัปเหร่อรู้ด้วยเหรอ ทำไมจะไม่รู้ เล่นเหยียบดินเหยียบหญ้า ทิ้งรอยรองเท้าไว้ทุกคืน อ้าว ถ้าสัปเหร่อสามารถสืบรู้จากรอยเท้าได้ งั้นลองสำรวจดูร่องรอยบนพื้นบ้านข้าสิ ว่าไอ้ตัวไหน มันแอบขึ้นมาทำร้ายนางนวลน่ะ อันนี้ข้าก็จนปัญญา เพราะมาไม่ทันสำรวจตั้งแต่แรก ตอนนี้รอยเท้าผู้คน เหยียบย่ำทับซ้อนยับเยินเกลื่อนกลาดไปหมดแล้ว แล้วสัปเหร่อพอจะมีหนทางไล่ล่าปราบไอ้ผีโพงอำมหิตได้ไหม ผู้ใหญ่หันมาถามสัปเหร่อชม อย่างหมดความระแวงสงสัย เพราะ3 คืนที่เขาอดหลับอดนอน ไปนั่งซุ่มจับผิดสัปเหร่อชม มันเสียเวลาเปล่า มีหนำซ้ำยังอ่อนเพลียหลับลึก จนไม่รู้สึกตัวช่วยเมียไม่ทัน แต่สัปเหร่อสูงวัย ตัวผอมเกร็ง กลับหันหลังก้าวลงเรือน บ่ายหน้ากลับบ้าน โดยไม่ปริปากตอบอะไรผู้ใหญ่สักคำ และเมื่อแสงดวงอาทิตย์ลับหาย ความมืดมัว แผ่เข้ายึดครองเต็มรูปแบบ หมู่บ้านเล็กๆที่เคยมีเสียงวิ่งเล่นเอะอะ จากเด็กน้อย และการดุด่า เรียกขานกันให้อาบน้ำกินข้าว ก็พลันเงียบเหงาวังเวงขึ้นมา อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ด้วยเพราะทุกครัวเรือน ต่างรีบเร่งหอบลูกพาคนแก่ เข้าบ้านปิดประตูหน้าต่าง ตั้งแต่นกกาโบยบินกลับรังโน่นแล้ว ความสงัดเงียบของยามค่ำคืนดึกดื่น ที่ฝนฟ้าพายุเข้า โปรยปลายเม็ดบางเบามาร่วมชั่วโมง ทำเอาบรรยากาศเย็นเยือกลง จนสองชายสูงวัย ที่แอบซุ่มอยู่บนต้นมะขามเก่าแก่ อาศัยเงามืดมิดอำพรางตัว อยากทิ้งความตั้งใจเดิม กลับเข้าบ้าน มุดมุ้งห่มผ้านอน คงจะอุ่นและหลับสบายแน่ๆ แต่ทว่าขณะที่ทั้งคู่กำลังตัดสินใจ คิดจะล้มเลิกภารกิจอยู่นั้น ฉับพลันแสงสีส้มก็สว่างวาบ ติดติดดับดับตามจังหวะการหายใจมาจากทิศทางหลังกุฏิหลวงพ่อเปล่ง แล้วเคลื่อนที่ลัดเลาะออกจากวัดมุ่งหน้าไปทางบ้านผู้ใหญ่สงอย่างรวดเร็ว ไปเร็วไอ้เทียน สัปเหร่อชม เอ่ยเร่งเร้าหมอผีเพื่อนสนิท ที่แกรีบเร่งเดินทางไปขอความช่วยเหลือ ตั้งแต่ตอนสายหลังจากเห็นสภาพร่างป้านวลเมียผู้ใหญ่สง ซึ่งหมอผีเทียนเป็นหมอผีที่เก่งกาจเอาเรื่อง พวกเขาทั้งคู่ร่ำเรียนเวทมนต์ จนสำเร็จ จากอาจารย์คนเดียวกัน แต่ความช่ำชองจัดเจน คงต้องยกให้หมอผีเทียน ด้วยเพราะแกเดินทางสายปราบภูตผีเป็นหลัก ไม่เหมือนสัปเหร่อชม ที่ทำแค่พิธีสะกดวิญญาณและเผาศพเท่านั้น ซึ่งหมอผีเทียน ก็ไม่รอช้ารีบไต่ปีนกระโดดลงจากคาคบกิ่งมะขามแล้วจะหลดปลายเท้า พากันวิ่งตามแสงติดติดดับดับไปอย่างเงียบกริบ ระวังตัว แต่แล้ว จู่ๆแสงสีส้มก็ดับหายลับไปซะเฉยๆเมื่อมันพุ่งทะยานเข้าใกล้บ้านผู้ใหญ่สง เฮ้ย มันหายไปไหนแล้ว สัปเหร่อชมกระซิบกระซาบเอ่ยถามด้วยความฉงน มีสองเหตุผล ถ้ามันไม่รู้ตัวว่าถูกติดตาม ก็อาจกลั้นลมหายใจเพราะเข้าใกล้เหยื่อ หมอผีเทียนตอบเสียงเบาไม่แพ้กัน นี่แสดงว่ามันตั้งใจล้างครัวผู้ใหญ่แน่ๆก็น่าจะใช่ มันคงไม่พุ่งตรงมาหาในตอนกลางดึก เพื่อแสดงความเสียใจ และถามสารทุกข์สุขดิบหรอก ว่าแต่เอ็งรู้ไหม ว่าผู้ใหญ่ไปทำให้ใครไม่พอใจบ้างน่ะ หมอผีเทียนเอ่ยถามด้วยอยากรู้รายละเอียด เอ็งนี่ อายุก็ปาเข้าไป50บวกแล้ว ยังยั่วยวนกวนบาทาไม่เลิก ไอ้เรื่องราวส่วนตัวของผู้ใหญ่ ข้าก็ไม่รู้อะไรมากนักหรอก แต่จากนิสัยโอบอ้อมอารี ใส่ใจชาวบ้านของแก ไม่น่าทำให้ใครเกลียดชังและเดือดร้อนนะ แต่แล้วในฉับพลันทันทีที่สัปเหร่อชมเอ่ยจบประโยค ทั้งคู่ต้องมีอันหันขวับไปทางบ้านของผู้ใหญ่สงทันควัน เมื่อมีเสียงโครมครามดังลั่น และตามมาด้วยเสียงคำรามจากปืนลูกซอง ที่ทำลายความสงัดเงียบลงอย่างสิ้นเชิง สองสหายไม่รอช้า กระโจนทะยานสุดกำลัง วิ่งเข้าหาตัวบ้านมืดคลึ้ม แล้วกระโดดก้าวขึ้นบันไดโดยไม่ต้องนับขั้น และทันทีที่เท้าเหยียบพื้นเรือน สัปเหร่อชมก็เปิดสวิตช์ไฟแบตเตอรี่ติดหัวที่เตรียมพร้อมอยู่แล้ว จนแสงสีนวลสว่างพรึบทั่วบ้าน และภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าทำเอาหมอผีเทียนต้องรีบเร่งดึงแส้อาคม ออกมาจากกระเป๋าย่ามคู่ใจ แล้วสะบัดเหวี่ยง ฟาดเข้าใส่ร่างผอมแห้ง ขณะที่ไอ้ผีร้ายกำลังกดทับร่างชายสูงวัย ที่ล้มหงายหมดท่าอยู่บนพื้น พร้อมกับจดจ่อปลายเล็บยืดยาวแหลมคม พุ่งตรงเข้าตำแหน่งท้องของผู้ใหญ่สง ที่พยายามต่อสู้ผลักดันเต็มแรง จนแขนสั่นระริก เส้นเอ็นเส้นเลือดปูดโป และทันทีที่ปลายแส้บางเฉียบ สัมผัสกับผิวหนังด้านหลังที่แห้งเกร็ง ไอ้ผีโพงจอมโหด ก็ถึงกับผงะหงาย แหกปากหวีดร้องอย่างโหยหวน เลือดสีคล้ำ ผสมผสานน้ำเหลืองไหลซึมออกมาเป็นทาง ส่งกลิ่นเหม็นเน่าคล้าคลุ้ง แต่ดูเหมือนมันไม่หมดฤทธิ์ ไอ้ผีโพงหน้าตาบิดเบี้ยวอัปลักษณ์โผทลาเข้าใส่หมอผีเทียนอย่างดุร้าย พร้อมกับเกร็งแขน ส่งปลายเล็บแข็งแกร่ง พุ่งตรงตำแหน่งลำคอ หวังแทงทะลวงเข้าเส้นเลือดใหญ่ ดับชีพคนที่บังอาจทำร้ายมัน ให้แดดิ้นในบัดดล แต่ด้วยประสบการณ์ที่มีอย่างโชกโชนเหนือชั้น หมอผีจอมขมังเวท ไม่ยอมเป็นเป้านิ่ง แกเบี่ยงตัวหลบ พร้อมกับดึงกระชากมีดหมอเล่มยาว ออกมาจากฝักที่คาดรัดไว้กับเอวกางเกง แทงสวน เสียบเข้าหัวใจตรงเพง ส่งผลให้ไอ้ผีร้าย ถึงกับชักเกร็ง แน่นิ่งไปในทันที ผู้ใหญ่สงที่นั่งตัวสั่นงันงก รีบกระเถิบถอยหนี ร่างไอ้ผีโพง ที่ทรุดฮวบลงไปกองกับพื้นใกล้ๆแก ยังหวาดกลัวขวัญเสีย ไม่น่าเชื่อ ว่าหลวงพ่อเปล่งเป็นผีโพง อยู่กันมาตั้งนมนาน พวกเราไม่มีใครระแคะระคายเลย สัปเหร่อชมนั่งยองๆมองร่างแห้งเหี่ยวแก่ชรา ด้วยแววตาเศร้าสร้อย เฮ้อ จากที่ข้าคาดเดานะ แกน่าจะเป็นมานานแล้ว แต่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น บังเอิญลุงผลไปเจอแกแบบจังๆ เห็นหน้าชัดๆ ไอ้ผีโพงมันก็เลยปล่อยไปไม่ได้ ส่วนผู้ใหญ่ มันคงคิดว่าชอบตามล่าหาความจริง เลยบุกมาฆ่าหวังให้จบเรื่องราว แต่วันนั้นป้านวลรับเคราะห์ไปแทน มันเลยต้องบุกมาซ้ำให้สบายใจแบบไม่ต้องทิ้งช่วง หมอผีเทียน เอ่ยคาดเดา ตามประสบการณ์ที่เคยเจอ และหลังจากนั้นเรื่องราวร้ายๆ ก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลย ส่วนผู้ใหญ่ก็จำใจเผาบ้านทิ้ง แล้วย้ายไปปลูกที่ใหม่ ห่างไกลออกไปไม่มากนัก และนี่ คือเรื่องสยองขวัญที่พวกเราตั้งใจเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ